ธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทกรุงสยาม เขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อครั้งที่เข้าแข่งขัน และได้รางวัลแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพเมื่อปี สองพันเจ็ด ด้านงานพิธีกร คุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการ และในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปบุกตะลุย คุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในรายการ Variety Teen
ถ้าเป็นอันอื่นมันเจาะจงเกินไปอย่างโฆษณาก็ต้องทำเกี่ยวกับโฆษณาอย่างเดียวมันแบบ
อืมอืมอืม
แล้วมันต้องคิดใช้หัวคิดเยอะก็เลยแบบเฮ้ยมันมันเจาะจงเกินไป ที่หนูก้าวมาอยู่ในบุฟเฟ่ต์คำแรกก็คือเพราะว่าเพื่อน ด้วยความเป็นเพื่อนกันมากกว่ามั้งมันก็เลยแบบชี้ว่าเออ แนะทำอันนี้ดีกว่า
อืม
อะไรเงี้ย
เสียงทั้งหมดไม่ว่าจะอะไรที่เกี่ยวกับเสียงคือทั้งหมดเลยไม่ว่าตั้งแต่การถ่ายทำหรือว่าตัดต่อเอาหมดครับ
อืมอืม อืม
เป็นทั้งเพื่อนเที่ยวเพื่อนเรียนเพื่อนทำงานอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลย
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Variety Teen ครับ Variety มันๆของคนที่ยังมีวัยและหัวใจเป็นทีน เช่นคุณครับเรายังอยู่กันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับกับน้องๆที่เรียกตัวเองว่าคนสร้างหนังกับกลุ่มน้องบุฟเฟ่ครับวันนี้เราคงจะได้สนทนาและได้คุยกับน้องๆที่มีหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งคือ costume และขยี้ครับเดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยครับว่าเขามีทัศนคติอย่างไรและเขามีอะไรที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมบ้างครับเชิญครับ สวัสดีครับน้องๆครับ
อ่ะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับแหมผมมีความระแวงเล็กๆน้อยขออนุญาตเพราะว่าได้ได้รับกิตติศัพท์จากสองท่านเมื่อสักครู่นี้
ครับระแวง ปูไว้เยอะครับเมื่อกี้
นะฮะเมื่อเมื่อสักครู่ผมได้คุยกับ โปรดิว
ค่ะ
แล้วก็ผู้กำกับ
ร่วมกับ
กระตุกระตั้วกับเจแปน
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นหัวหน้าทีมในประมาณโดยประมาณของทีมบุฟเฟ่
ครับผม
เป็นบอสประมาณ
ครับ
เป็นบอสนะฮะ
นั้น ใช่เรียกเขาว่าบอส
นี่แล้วเขาก็เขาเขาปูพื้นไว้ว่ามีทีม
ขยี้เค้นเรียกว่าเค้น
ขยี้ เคนซึ่งซึ่งซึ่งจะเป็นทางนี้
ครับผม
อ่าจริงๆแล้วเราก็ทำซาวด้วย
ทำซาวด้วยแล้วก็เค้นด้วยเค้นนี่เป็นกิจกรรมเสริม
อืม กิจกรรม
คือเค้นขยี้มุกก็คือเวลาเขาได้บทมานิดนึงเขาจะต้องมานั่งเล่าให้ฟังเฮ้ยบอลว่ะเปิดประตูห้องเลยดึกๆตีสองตีสามมาเคาะเรียกเครียดว่ะคือมุกเนี่ยคิดให้หน่อยดิตรงเนี้ยว่าหนังตรงเนี้ย
อืม นอนหรือยังเนี่ย
นอนแล้วหน้านี่ขาวแล้วเกงในนี่เกงในนี่พูดเลยว่าไม่ใส่
นอน
ปลุกมาเลยแล้วคิดมุกให้หน่อยแล้วคนง่วงโอ้ยจะต้องเอออ่ะเล่ามาเราฟังบอลฟังบอลฟัง
เออ เออ
บอลฟังนี่งาน
เออ
แต่นี่ง่วงไง
เอองานงานนี้
ก็เออคิดมุกให้หน่อยเอาก็อ่ามานั่งเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้เราก็พยายามแบบเออตรงนี้เออใส่มุกนี้ไปใส่ใส่ไปไป
เออเออเออ
ไปมึงอะไปคือจนได้นอน
แน่นอนอ่าอันนี้อันนี้เคนกับยี่
จะมี ขาไฟไป
ทางนี้
เป็น costume ค่ะฝ่ายเมาส์มอยแล้ว
คอสตูม
เมามอยใช่
ก็วิชาการ
อ่าอย่างที่บอกว่าในกองเกิดอะไรขึ้นพวกคุณจะเป็นคนคอย
ใช่ใช่
อัปเดต
อัปเดตเดี๋ยวให้แนะนำตัว กับท่านผู้ชมทางบ้าน
ค่ะสวัสดีค่ะแนทนิชาภาจิตตั้งตรงค่ะ
นะ
ก็เป็น costume ค่ะ
อ๋อนี่
สวัสดีค่ะปายทัชรุพุทธชาเป็นแผนก costume แล้วก็วิชาการแล้วก็เมามอยค่ะ
โอ้
โอ้ย
โหตำแหน่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะนะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวมาทางนี้บ้างอ่าเรา
ยศเยอะเลย สวัสดีครับผมชินชินรงค์แจงจรครับเป็นตำแหน่ง sound
ซาว
ตำแหน่งขยี้มุก
ขยี้มุก
คิด dialogue
คิดได้หรอก
เรามาปรับแก้ dialogue บ้างก็มี
โอ้ยอธิบายให้หมดเลยไหมล่ะ ก็บอกไว้แค่นั้นแหละ
เออควบคุมเรื่องเสียงด้วย
ใช่ครับประมาณนั้น
อ่าอ่าแล้วก็มาคิดมุกคิด dialogue อ่าอ่าถัดไปทางนี้
สวัสดีครับผมบอลฮะชลกิจวิถีวณิชครับตำแหน่งก็เสียงครับ
เสียง
เสียงทั้งหมดไม่ว่าจะอะไรที่เกี่ยวกับเสียงคือทั้งหมดเลยไม่ว่าตั้งแต่การถ่ายทำหรือว่าตัดต่อเอาหมดครับ
อืมอืม อืม อืมอืมมีมีเสียงขยี้มุกด้วยให้มีขยี้มุกอีกเรื่องสาว
เรื่อง เรื่องสาวเรื่องสาวเรื่องสาวนี่ก็
สาวด้วย
ด้วยเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนี่แว่นแว่นมีไม่เอาไม่มีกัน
ครับ มี มีเลนนะครับหลายคนสงสัยว่ามีเลนได้มีมีฮะ
เออ
พูดได้เลยว่า ยู วี นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อยู่
กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะพรุ่งนี้จะบอดอยู่แล้ว
อ่าละครับทีนี้เราเรามาพูดคุยกับสิ่งสวยๆงามก่อนนะเพราะทางขวามือผมว่าเขาพร้อมเต็มที่อยู่แล้วนั่นเครื่องเขาแรงไปนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราเรา drop เรา drop เหตุการณ์นิดนึงเพราะห้องร้อนขึ้นมาทีพอมองมาทางนี้
ฮะ
ใช่ครับ
มานี้เย็นสบายมีความว่าสดใส
กรรมฐานนะฮะผม
<laughs> ตำแหน่งที่บอกว่าเมาส์มอย
ใช่เมาส์มอยแล้วก็
อ่า แล้วก็ costume
ใช่
อ่าเอาเอาไอ้เมาส์มอยเอาทีหลังเอา costume เอาไปเรื่องเวลาก่อนเอา
โอเค
costume ทำอะไรบ้าง
ก็จะจัดการเรื่องเสื้อผ้าของนักแสดง
อืม
ค่ะแล้วก็อ่าเสื้อผ้านักแสดงแต่งหน้าไม่แต่งหน้าจะเป็นคนนี้มากกว่า
แต่งหน้าเลยไหมแต่งหน้าเลยไหม ไม่แต่ง นี่แต่งหน้าอืมอันนี้โอ้
ใช่ เห็นอย่างนี้
อย่าอย่าเอื้อให้เอื้อมาก
อือ
เขาสามารถแบบแต่งเออเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายได้
เทพ
ไม่ใช่ตัวเองนี่แหละกลายเป็นผู้หญิง
ตัวเองเนี่ยฮะ
<laughs> อ่าเสื้อผ้าทำทำไมถึงมาเกี่ยวข้องได้ยังไงเป็นมายังไงกับชีวิตเราไหนลองเล่าเล่ามาสิ
ก็ตอนแรกที่เข้ามาในกลุ่มนี้เลย ตอนแรกก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะได้มาทำทางด้านนี้ตอนแรกเริ่มจากเป็น art di ก่อน
Art Director
อ่าแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันรู้สึกว่าตัวเองทำแล้วมันมันไม่เต็มที่
อืม
อ่าฮะเลยลองเปลี่ยนมาเป็นตอนแรกในกลุ่มยังไม่มีผู้หญิงด้วยหนูเข้ามาเป็นผู้หญิงคนแรกอ่าแล้วพอตายพอ
อืม
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ
เข้ามาเป็นกระเทยคนแรก แล้วมีเพื่อนผู้หญิงเข้ามาก็เลยแบบเอ้ยจับกลุ่มกันเรามาเป็น
เป็นกันเลยกันแล้ว
costume กันดีกว่าแบบทำเรื่องเสื้อผ้ากันดีกว่าแล้วหนูชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบเออคิดว่าน่าจะเอามา
อืม อืม
adapt ได้
อ
ประมาณนี้
ื มอืมอืมเราเลือกที่จะมาเรียนนิเทศตั้งแต่เมื่อไหร่
เลือกตั้งแต่ม สี่
ม สี่ ไปเจอแสงอะไรเข้าให้ถึงได้มาอยากจะมาเรียนนิเทศ
ตอนแรกตอนแรกอยากเรียนเพราะว่าไม่รู้หนูไม่ค่อยเน้นด้านวิชาการอยู่แล้วเรื่องแบบฟิสิกส์เคมีชีวะโอ้ยมันไม่ใช่เลยอะพี่ก็เลยแบบเออคิดว่าด้านเนี้ยน่าจะน่าจะใช่มากกว่า
อืมอืม อืมอืม อืม
ค่ะก็เลยเอามาเป็นนิเทศละกันแล้วตอนแรกก็ยังไม่คิดว่าเออจะมาเป็นภาพยนตร์
อืม
ด้วยแต่พอแบบเดินเข้ามาในมอกรุงเทพแล้วแบบเฮ้ยพอเลือกสาขาแล้วแบบพี่เขาบอกว่ามันมีเจ็ดสาขานะ
นิเทศมีเจ็ดสาขาอ่ะมีมีอะไรบ้าง
ใช่
มีอะไรคือภาพยนตร์
อ่า
แล้วก็
ภาพยนตร์
อืม
วิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์
อืม
อ่าการสื่อสารตรา
อืม
อืม
ประชาสัมพันธ์
อืม
การแสดง
อืม
อ่า
อ่าแล้วก็จะมี
วารสารศาสตร์
วารสารแล้วก็โฆษณาค่ะ
อืม โอ้โหเหมาะที่จะเป็นกองกำลังการศึกษามาก
อ่า
วิชาการครับ
จำได้เออจำได้หก
รู้จำได้หมด
ของเขาเลย
อันเออ
ใช่
ปัจจุบันผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอออันนี้นี่จำได้อันเดียวนี่จำได้อันเดียว
ความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่
ก็เราก็เลือก
ก็เลยเลือกมาเป็นฟิล์มเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นอันอื่นมันเจาะจงเกินไปอย่างโฆษณาก็ต้องทำเกี่ยวกับโฆษณาอย่างเดียวมันแบบ
เลือกเลือก อืมอืมอืม
แล้วมันต้องคิดใช้หัวคิดเยอะก็เลยแบบเฮ้ยมันมันเจาะจงเกินไปแล้วก็ฟิล์มมันแบบมัน
เหมือนเหมือนคุณเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไร
โอ๊ย
ยังไง
คิดคิดคิดแต่ว่า
ก็ก็ก็บอกใช้คิดเยอะแล้วยังไง
คิดแต่ว่ามันแบบ มันเจาะจงทางด้านเกินไปถ้าเป็นฟิล์มเนี่ยมันทำได้หลายอย่างเป็นเบื้องหลังด้วยเบื้องหน้าก็ได้แล้วแบบถ้าเป็นเบื้องหลังก็ทำได้หมดเลยจะเป็นรายการจะเป็นภาพยนตร์จะเป็นละครอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
มันทำได้หมดเออเอาอันนี้ดีกว่ามันพอ
อืม
เรียกว่าฟิล์มมันครอบคลุมมัน
จบไปมันทำได้เยอะใช่มัน
อืม
ครอบคลุม
ครอบคลุมมากกว่า
อืมอืมอย่าเพิ่งสิว่าผมไม่อยากคุยกันร้อนๆเออ
เลือก เงียบไปเลย
ผมอยากจะมีอื
เธอเงียบไปเลย
ม เออ
เออเลยอันนี้ดีกว่า
วันนี้ร้อนมากเลยเนี่ย ตอนที่เลือกมาเนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่ ว่าเราไหม
ไม่ว่าค่ะรู้
เปิดเต็มที่อนุญาตเต็มที่
ค่ะ ค่ะเขาบอกตั้งแต่เนิ่นๆแล้วว่าหนูอยากมาทำอันนี้นะ
อืมอืม
อ่าแม่ก็ก็ถ้าอยากทำก็ลองดู
ท่านถามไหมว่าทำแล้วเธอจะไปทำงานอะไรต่อ
ใช่ถามอันนี้ถามเหมือนกันหนูก็แบบก็อยากทำอ่ะก็ไม่รู้อ่ะก็อยากทำอ่ะ
อืม อืม
มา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 ชวนดีกว่า เออ เฮ้ยพรุ่งนี้ทำงานไม่ใช่
ก็เลยเลือกที่นี่เลยหรือมีช้อยอื่นก่อนที่จะก่อนที่เลือกที่นี่เลยรู้จักที่นี่มายังไงเขาถึงเรามาเลือกที่นี่เพราะรู้ว่าตึกนี้เพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้วเอง
เลือกที่นี่เลย ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็รู้จักทั้งโฆษณาทางทีวีด้วยแล้วก็แบบเราศึกษาว่านิเทศอันไหนมันดีตอนแรกมีจุฬากับ กรุงเทพใช่ไหมเออก็
อ่าอ่า
ก็เลือก
ก็ไม่ติดเอ็นนี่นั่นไม่ติดฮะ
ไม่ติด
อย่าพูดสิจุจุ
<laughs> แล้วแล้วเราเราเมาส์มอยเราเนี่ยมีมีการอัปเดตจากเรื่องข้างนอกเข้ามาข้างในไหม
บางเรื่องค่ะ
เออ
หาข่าวสารจากข้างนอกมา
เพราะบางทีอาจจะไปกล่าวเสียเสียหายอันนี้ไม่ได้อันนั้นก็อาจจะเป็นแบบว่าเรื่องที่อยู่ในกระแสสังคมเอามาพูดกันหรือไม่ก็เป็นตัวของนักแสดงเองเนี่ยเอามาล้อเล่นเขากันอย่างเงี้ยให้เขารู้สึกว่า
อืม อืม
เขามีส่วนร่วมนะเป็นส่วนหนึ่งของเรานะไม่ใช่ว่าเราเอาแต่คนอื่นมาเขาจะแบบบางคนเขาขี้อายเงียบๆกลายเป็นคน
อืมอืม
เออเออ
พูดมากไปเลยงงเหมือนกัน
เออใช่ใช่
สองคนนี้คือคนนี้น่าจะเข้ามาทำงานในกลุ่มของบุฟเฟ่ก่อนถูกไหม
ใช่
แล้วเราก็เข้ามาทีหลัง
ใช่
บุฟเฟ่เป็นยังไงบ้างกับเราทั้งสองคน
น่ารักมาก
บุฟเฟ่เป็นทั้งเพื่อน
อืมอืม
เป็นทั้งเพื่อนเที่ยวเพื่อนเรียนเพื่อนทำงานอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลย
อืม อืม อืมอืมอืม
ใช่
เออ
เคยกลัวเหมือนกันนะคะแบบว่าไปไหนคืออุ่นใจมากค่ะที่ไปพร้อมเพื่อนคือ เป็นหน้าที่ทำงานด้วยกันไม่พอเป็นเจ้านายคือเคารพหน้าที่การทำงานในการ ที่จะทำทุกทุกๆงานอะไรเงี้ยจะเคารพกันตลอดแต่พอจบงานปุ๊บเป็นเพื่อนกันแบบ
อืมอืมอืม อืม
เออ
สนุกมากค่ะคือ
อืม คืองานก็งานนะนะ
ใช่
ใช่
เพื่อนเราก็ยังเป็นเพื่อนอยู่
ใช
อืม่อืมอืมอืม
คือมันยิ่งสนุกมันเพิ่มความอรรถรสของการเรียนมหาลัยมากขึ้น
อืมอืม
คือใครที่ก้าวเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือรู้สึกตัวเองรู้สึกเลยว่าโชคดีคืออาจารย์ท่านอื่นอะไรเงี้ยบอกว่าเออเนี่ยโชคดีนะได้เพื่อนดี
อืม
อืม
คำนี้เลยที่หนูก้าวมาอยู่ในบุฟเฟ่ต์คำแรกก็คือเพราะว่าเพื่อน
ตำแหน่งเนี้ยไม่ผมคิดว่าอยู่ดีๆคุณมาได้ costume โดยที่ยี่สิบสี่คนเขายอมรับคุณมันไม่ใช่อ่ะผมว่าคุณแต่งตัวก็ธรรมดานะก็ไม่ได้แพ้ข้างๆอ่ะ
อ่าอ่า อ่า มัน ด้วยความเป็นเพื่อนกันมากกว่ามั้งมันก็เลยแบบชี้ว่าเออ งั้นทำอันนี้ดีกว่า
อืม
อะไรเงี้ย
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตามีแต่ เรา
ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่เธอ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้ว่าใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจ
เราเป็น costume เนี่ยเราหนักใจอะไรไหมยังไง
อืม
เรื่องเสื้อผ้าพี่แม่งหัวจะแตกแล้วว่ามีปัญหาอะไรยังไงคืออยากจะให้เราตำแหน่งเนี้ยไม่ผมคิดว่าอยู่ดีๆคุณมาได้ costume โดยที่ยี่สิบสี่คนเขายอมรับคุณมันไม่ใช่อ่ะมันต้องมีอย่างอื่นด้วยที่ทำให้เออต้องไอ้นี่แหละทำ
อืมอืม
costume ผมว่าคุณแต่งตัวก็ธรรมดานะก็ไม่ได้แพ้ข้างๆอ่ะ
อ่าอ่า อ่า
เออแล้วอะไรที่ทำให้คุณได้รับการยอมรับ
มันด้วยความเป็นเพื่อนกันมากกว่ามั้งมันก็เลยแบบชี้ว่าเออ แนะทำอันนี้ดีกว่า
อืม
อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แสดงออกมาโดดเด่นหนูก็ไม่ได้แบบเออแบบหัวสีทองหัวสีทองอะไรนี้โดดเด่นว่าเออเราจะเป็นสไตลิสต์นะ
<laughs> คือรอบข้างอาจจะเห็นแววแววเราโดยที่บางทีเราอาจจะไม่ไม่ได้เห็นตรงนั้นในในณตอนนั้นเเพราะตอนนั้นเราอาจจะทำที่เราบอกว่าทำอะไรนะ
Art
เอ่อ
ใด
Director
art director อยู่เอ่อพอจับคนไปแต่งซะว่าเฮ้ย
ใช่
ฉันว่าเธอไปทำอันนี้น่าจะดีกว่าแล้วก็ดีกว่าจริงๆ
อืม
อืมอืม
อ่าสำหรับหนังสั้นดีเดย์เนี่ยผมชอบเอ่อ costume ของเรื่องนี้มากมันจะเป็นแบบเออมันจะมีแบบเส้าหลินมีคนจีนมียมทูต
อืมอืม
แฟนตาซีว่างั้น
เป็นมันเป็นแฟนตาซี
มันมาได้ยังไงอ่ะอยู่ดีๆมันโผล่มาได้ยังไงซึ่ง
มันคือในบทมันเป็นเหมือนความฝันฮะ
อ๋อ
อ่าฮะ
อ่าแล้วอันนี้ก็แวบเข้ามาแบบโหฝันแบบแฟนตาซีในในความฝันในหัวสมองเขา
ซึ่งเอาตัวเอกฝัน
อ่า ใช่ค่ะตัวเอกฝัน
ฝัน แล้วพอฝันออกมาก็ถ่ายทอดออกมาก็เป็นภาพออกมาคุณก็ต้องไปจัดหาเสื้อผ้า
ใช่
ในแบบนั้นๆ
ใช่
อืมเมื่อกี้เห็นคุยกันหลังไมค์ว่าอยู่ดีๆไม่ใช่ว่าเราจะมาเข้าทรงปุ๊บได้เสื้อผ้าอย่างนี้เลยไม่ใช่
อ่า
อ่าต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะคือบางอย่างแบบชุดบางอย่างเนี้ยเราหาแบบเป๊ะๆอย่างนั้นไม่ได้เราต้องทำเอง
อืม
อย่างเช่นอย่างเรื่องดีเดย์อย่างชุดชุดจีนนะคะ
อืม
อ๋อ
อ่าถ้าเราจะไปเช่ามันก็แพงอีกชุดหนึ่งแบบเจ็ดร้อยแปดร้อยต่อคิวนะคะอย่างเงี้ย
ต่อต่อประมาณแปดชั่วโมง
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
อันนี้มันก็แพงไปแล้วก็ต้องแบบบางอย่างเราต้องมา adapt ต้องซื้อผ้ามาแล้วเย็บเย็บเองเย็บเป็นชุดขึ้นมาเองเลย
อืม อืม
อะไรอย่างนี้แล้วก็อย่างหมีแพนมันจะมีอยู่ตัวนึงที่เป็นหมีแพนด้าเราก็จะ
เห็นว่า
อ่า reference ของเราจะเป็นกังฟูแพนด้า
อ่าอืม
อ่าเราก็ต้องแบบหากางเกงขาก๊วยแล้วก็พับขึ้นมาคือมันไม่ได้แบบกางเกงอย่างนั้นมันไม่ได้แบบว่าเออหาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนั้นเป๊ะๆใช่เราต้องแบบมา
อืม เดี๋ยวเจออ่าอ่าใช่ใช่
adapt
ลองผิดลองถูกกันหน่อยอืม
ใช่ประมาณนั้น
แล้ว แล้วก็มีแพนด้ามันต้องอ้วนๆขาวๆดิใช่ไหม
ใช่ทาตัว
เราพาไปเลี้ยงก่อนเดือนหนึ่ง
ว้า
ไม่ใช่
ไปขุนให้อ้วน
เลี้ยงขน มันจะแดงอ้วนอยู่แล้วแต่เราเอามาแบบเอาสีมาทา
เอาเอาสีมาทา
สีมาทา
ใช่ให้เป็นลายแพนด้าอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไอ้ที่
น่ารักเลย
เออ
ที่สำคัญวันนั้นคือสีล้างไม่ออก
<laughs>
สบายใจ
จริงวะแล้วแล้วไม่ออกจริงอะจริง
สบายใจจริงครับ
เป็นแบบนั้นไปสักเดือนหนึ่งอ่ากลับมาหาแม่แม่ตกใจ
เออเออ
ค่ะ
อันนี้คือ D-Day ซึ่งซึ่งดูได้ใน
ค่ะ
YouTube นะ D-Day อะไรนะ
วันแสนดีครับ
วันแสนดี
วันแสนดี by Buffet ตรงนี้เป็น costume แล้วก็ช่วยบ้างนิดหน่อย
ต้องละเอียดมากต้องอ่านบททำการบ้านอย่างเยอะค่ะคือไม่ใช่ว่าคนแต่งอะไรก็มาก็มาทำได้มันไม่ใช่
อืม
ถ้าบางครั้งเอ็กซ์ต้าเงี้ยเราอ่ะจะจะไม่รู้ว่าเอ็กซ์ต้าแบบใครจะมาเล่นเป็นเอ็กซ์ต้าบางทีต้องหาเอ็กซ์ต้าหน้ากองคนนั้นว่างมาเป็นเอ็กซ์ต้าแทนนะ
อืมอื ม
เราจะไม่รู้ว่าเออใครจะมาเป็นเอ็กซ์ต้าแล้วเขาจะใส่ชุดแบบไซส์ไหนขนาดไหนอะไรยังไง
อืมอืม อืมอืม ตรงนี้เป็น costume แล้วก็ช่วยบ้างนิดหน่อย
เออหนูจะเป็นแผนก
makeup
กับ makeup
เอาผมไม่อ๋อใช่ผมกำลังมองว่าการแต่งหน้าเออ
ใช่ อ่ะถ้าปกติหนูจริงๆถ้าเวลาหนูไปกองนี้ พวกที่เขาเป็นเอ่อนักแสดงเนี่ยเขาจะไม่เชื่อว่าหนูจะไม่แต่งหน้าไปหน้าหนูจะสบมาก
อืม
คือไม่ไม่ไม่แต่งไป
จริง
เปลือยไปแบบ
เพราะเราตั้งใจไปแต่งคนอื่นเขา
ใช่เราเราเรามันนัดกองเช้าชีวิตของคนทำงานกองต้องนัดตั้งแต่ตีห้าอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
เพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ
คิวมัน มันต้อง speed มันต้อง active ตลอดเวลาคือตีสี่ต้องตื่นอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบผู้หญิงอ่ะคือไม่มีเวลาอะไรขนาดนั้น
เออเออ เออ อืม
เออไม่ไหว
แต่งแต่งแต่งทีมันเสียเวลาอะไรอย่างงี้ใช้ชีวิตออกกองถ่ายนี่โอ้โห
ไม่ต้องแต่งหรอก อืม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 
ชีวิต
กองถ่ายมามหาลัยกองถ่ายมหาลัยกองถ่ายมหาลัยไงนะ
ใช่มันไม่ได้ สรวยสวยเก๋ที่ใครคิด
เออ อืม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 
งานหนัก
เราเรียนมาจากไหนกันที่เราแต่งหน้าตรงนี้
เอ่อส่วนมากศึกษาจากเว็บไซต์บ้างแล้วก็ไปเรียนกับ
อืม
ไม่ถึงกับเรียนเป็นทางการนะคะคือไปฟังคำแนะนำจากอาจารย์ที่เขาเป็นอาจารย์คอยดูอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ประสบการณ์ถามว่ายังน้อยไหมสำหรับตอนนี้คือว่าถือว่ายังน้อยใช่ค่ะยังอยากจะไปศึกษาอยู่ก็พยายามตอนนี้ก็พยายามอยู่ให้มันได้ตรงกับ
อืม
character เพราะว่าไม่ใช่ว่าคนแต่งหน้าเก่งแล้วจะทำได้ทุกอย่างคือ
อืม อืม
คนที่แต่งหน้าออกกองถ่ายมันต้องอ่านบท คือมันไม่ได้แบบว่าใครก็ได้มานะคะตรงนี้ต้องเรียนนะคะ
อืม อ่า เหมือนเหมือนกันเหมือนกันนี่
อย่าง costume เขาก็ต้องเรียนนะ
ก็ก็ต้องก็ต้องเรียนมาด้วยก็มีการอ่านบทต้องทำความเข้าใจกับบทให้ชัดเจน
ต้องละเอียดมากต้องอ่านบททำการบ้านอย่างเยอะค่ะคือไม่ใช่ว่าคนแต่งอะไรก็มาก็มาทำได้มันไม่ใช่คนนี้เขาเก่งค่ะเขาจะแบบว่าสมมติอะอย่างดีเดย์ต้องรีบอย่างเงี้ย
อื ม อืม ครับ
ชุดจะมาอย่างนี้ไม่ได้ต้องเรียบเรียบ
เออ ชุดมันหนักหนักหน่วงจัดเต็มไม่ได้อืม
ง่ายๆใช่ ไม่ได้ หน้าอย่างหนูเนี้ยต้องแต่งให้เหมือนแบบ
คนเหนื่อยคนรีบอ่าอืม
คนเพิ่งตื่นคนรีบ ผมก็ต้องรีบให้มันทำมาทะแนงสมมติ
อืม
character เขายังไงเขาห้าวเขาจะมาปล่อยผมไม่ได้แม้เขารีบเขาปล่อยผมไม่ได้เขาก็ต้องรวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันละเอียดยิบย่อยคือคนเรียนภาพยนตร์จริงๆเนี่ย
อืม อืม รวบ อืม
ต้องเขาเรียกว่าไงทำงานด้านนี้ต้องเรียนด้านนี้คนอาจจะคิดว่าใครมาเป็นก็ได้นิเทศศาสตร์ใครมาเป็นก็ได้หนูปฏิเสธเลยไม่ใช่
อืม ไม่ คุณจะไม่ได้งานที่ดีออกมานะถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ไม่ไม่
ใช่ ต้องหัวใจเป็นนิเทศศาสตร์ถึงจะทำงานสื่อสารออกมาที่มันเขาเรียกคำว่าเอ่อ
อืมอืม
advertisable คือทำแล้วสื่อออกมาได้ไม่ใช่ทำแล้วคิดว่าจะทำก็ทำไป
อีกอีก อีกอีกทีสิอีกทีอะไรนะ
R R
เซเบล
advertisable
ทำงานสื่อสารเพื่อจะสื่อให้เขาเห็น
ใช่ต้องสื่อสาร
ในสิ่งที่เราอยากจะสื่อให้ให้เขาทราบอืม
ใช่ค่ะให้มันตรงจุดหมายยังไงมีต้องการสารเราต้องการส่งผู้รับยังไง
อืม
คือคนที่เรียนถึงจะทำได้ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปคิดว่าไม่ต้องเรียนมาทำได้หนูเชื่อว่า อาจจะทำได้แต่ว่า ไม่ได้ดีเท่าใช่ค่ะมันต้องเรียน
ไม่ดีเท่าอืมอืม ผม ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าหลายครั้ง ซึ่งผมคิดว่าณวินาทีนี้คุณลองไปดูท่านผู้ชมทางบ้านลองไปดูช่องดังๆทั้งหลายแหล่ที่มีละคร
อืมใช่
ต่างๆนานา นางเอกตื่นมาจากที่นอน
อ่า
ปุ๊บ ผมตั้งหน้าแดง
เต็มพร้อม
หน้าเป๊ะนะฮะ
คือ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 ผมว่ามันไม่ใช่ในความรู้สึกผม
ใช่ใช่ใช่
มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่อย่างที่เราอธิบายมาผมเข้าใจเลยว่าคือคนตื่น <laughs> แก้มแดงปากแดงหัวมัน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 
หน้าเป๊ะมาเลย
เรียกว่าเดินสยามได้เลยอ่ะตื่นนอนอ่ะ
เออ เออใช่คือคือตื่นมาหน้าต้องแนวนี้อย่างนี้หน้าหน้าที่นั่งอยู่อย่างนี้เนี่ยหน้าอย่างนี้เออ
อันนี้แต่งแล้วนะ
อันนี้แต่งแล้ว
เอ้ยแต่งแล้วได้แค่นี้
แต่งแล้วเหรอ
ท่านผู้ชมลองไปดูแล้วนี่คือน้องที่เขาเขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากงานที่ทำมาด้วย
ใช่
แล้วจากการศึกษาที่ได้เรียนมาด้วย
ใช่
จากประสบการณ์จากที่ไปถามครูบาอาจารย์ที่เป็นช่างแต่งหน้าระดับมือโปรจริงๆนะไม่ใช่โปรแบบที่ผมเล่าเมื่อเมื่อสักครู่นี้และนี่ก็เช่นเดียวกันเวลาทำก็ต้องเก็บรายละเอียดจากบทก่อน
ใช่ต้องอ่านบท
อ่านบท ทำความเข้าใจกับผู้เขียนบทและผู้กำกับ
ค่ะ
แล้วก็มามองภาพให้เห็นว่าเวลาเขารีบๆชุดเขาเป็นยังไง
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าทั้งสองคนทำงานแมทช์กันพร้อมกันเพราะว่ามันอยู่ในคนคนเดียวกันใส่เสื้อกับหน้ามันต้องไปด้วยกันชุดนอนหน้าแดงไม่ไม่ใช่
ใช่ ใช่ ค่ะ
หน้าเศร้าชุดราตรีเลยก็ไม่ใช่
ใช่
ใช่ไหมมันมันต้องไปด้วยกัน อ่าฮะอ่าฮะซึ่งซึ่งผมว่าค่อนข้างขาดไม่ได้แน่ๆโดยเฉพาะสองท่านนี้สองคนนี้ไม่เป็นไรหรอกผมว่า
เออสำคัญเหมือนกันนะฮะ
เอาสำคัญละฮะ
ลองลองคุยกับสองคนนี้สักแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สักแป๊บหนึ่งฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึงนะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าโลกยังร้อนอยู่นิดนึง
ครับเต็มที่เลยฮะ
นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ชั่วโมงนี้ให้เขาเลย
เดี๋ยวขอให้เย็นๆอีกนิดนึงนะ
ครับ
พอพอเรามาทำควบตำแหน่งตรงนี้ปุ๊บ อุปสรรค ที่เราเจอ อ่ะเอาเราก่อน
เรื่องชุดถ้าเป็นเกี่ยวกับ costume ก็จะประมาณว่าหาชุดอ่าถ้าเป็นอุปสรรคหน้ากองส่วนจะเป็นอุปสรรคหน้ากองจะแบบ
อืม
อ่าถ้าบางครั้งเอ็กซ์ต้าเงี้ยเราอ่ะจะจะไม่รู้ว่าเอ็กซ์ต้าแบบใครจะมาเล่นเป็นเอ็กซ์ต้าบางทีต้องหาเอ็กซ์ต้าหน้ากองคนนั้นว่างมาเป็นเอ็กซ์ต้าแทนนะเราจะไม่รู้ว่าเออใครจะมาเป็นเอ็กซ์ต้าแล้วเขาจะใส่ชุดแบบไซส์ไหนขนาดไหนอะไรยังไง
อืม อืม อืมอืม
บางทีเราต้องแบบนั่ง กองอยู่ตรงนี้เราต้องนั่งรถออกไปซื้อณตอนนั้นเลยก็มีเหมือนกัน
อืม อืม
บางทีต้องแบบแก้ปัญหาให้ได้ให้ทันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอยู่ดีเอ็กซ์ตร้าตัวนี้มันโผล่มาได้ไงทำไมไม่มีการควบคุมจากผู้กำกับมาก่อน
เกือบมีค่ะแต่ว่ามันมีอยู่แล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้กำหนดบางทีเรายังแบบยังกำหนดไม่ได้ว่าเออใครจะมาเป็นแบบเราต้องหาคนว่างนะตอนนั้นแบบเออมึงมาเป็นแทนหน่อยมึงมาเป็นแทนหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วแบบถ้าบางทีชุดมันแบบเอ้ยแบบใส่ไม่ได้นะหรืออะไรยังไง
อืม
เฮ้ยแบบสีนี้มันไม่ใช่อ่ะแบบไปหาสีอื่นให้หน่อยเราก็ต้องนั่งรถออกไปซื้อตรงตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ของเรามีไหมที่ใครแบบหน้าเป็นศพปุ๊บแต่งยังไงมันก็ยังเป็นศพอยู่
อาจจะมีเอ่อเรื่องความ continue อย่างที่บอกภาพยนตร์ทุกเรื่องมันต้อง
อ๋อ
เอ่อใส่ใจใช่คือแบบทุกอย่างมันต้องต่อเนื่องแล้วบางทีอ่ะคิวถ่ายอย่างที่บอก
ต่อเนื่อง อืม
มันอ่า
ข้ามวันก็มี
อืมใช่
สลับวันอีกเดือนนึงอย่างเงี้ยคือเราผมยังไงต้องให้มันเหมือนเดิม
ข้ามเดือน
อืมอืม
สิวเม็ดไหนต้องอยู่
เออใช่จริง
หรือเม็ดไหนต้องหุบเราต้องจัดการมันก็คือสมมติใครเป็นสิวจะไม่ให้เก็บไม่ให้เหลือเลยต้อง
อืม
ทำให้เขาเกลี้ยงตลอดเวลา
เนียนตลอด
ต้องสร้างสิวขึ้นมาใหม่
ยังไงต้องเกลี้ยง
<laughs> อันนี้ก็ยากนะ
เพราะถ้ามันมีสิวมันต้องไปต่อเนื่องสิวใช่ไหมว่าคุณเก็บไปดีกว่าถูกไหม
การ ใช่มันต้องต่อเนื่องสิว ใช่ผม
ค่ะ
เออ
เผ้านักแสดงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สมมติครั้งที่แล้วอย่างเป็นผู้หญิงก็ยังพอแบบอารมณ์มารวยได้เนาะยาวนิดนึงยังพอดูไม่ออกแต่เป็นผู้ชายอ่ะสั้น
อืม อืม
เออ
ปุ๊บเงี้ยก็ต้องเหมือนแบบ
ก็ต้องสั้นต่อเลย
เออต้องสั้นต้องต้องทำความต้องทำการบ้านกับเขาด้วยการที่แบบอาจจะพาเขาไปตัดผมหรืออะไรก็ได้ประมาณ
เออเพราะฉะนั้นในในในอย่างอย่างของเราทั้งสองคนพอถ่ายเสร็จสิ้นจากวันนั้นคุณก็ต้องถ่ายปุ๊บ
ได้ถ่ายคอนติเนียไว้
หน้าตรงเอียงข้างซ้ายขวาแล้วก็เก็บไว้เป็น
ใช่
memory เลยกลับมาถ่ายอีกทีหนึ่งปุ๊บอ่ะมาดูกัน
เอามาดู
ทำให้เหมือน
เออเออเออถามถึง
ใช่
สิ่งที่เราจะก้าวไปสู่อนาคต
ก็คงจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้อย่างที่บอกคือกลุ่มเราเนี่ยกะว่าโตไปในภายภาคหน้าคงอาจจะทำงานร่วมกันแต่ก่อนจะทำงานร่วมกันก็คือต้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากภายนอกไปศึกษาเพื่อทำให้งานของเราเนี่ยออกมามันสมบูรณ์แบบ
อืม
มันมีศักยภาพพอในการที่จะทำให้งานของเรามันแบบใครที่ดูแล้วพูดได้ว่ามันดี
อืม
ใช่ค่ะ สายที่ชอบจริงๆอาจจะไม่ใช่แต่งหน้าเป็นคนชอบ เรื่องวิจารณ์ภาพยนตร์
แนทเป็นคนชอบอะไรที่มันวินเทจวินเทจอยู่แล้ว
สองสี่เก้าเก้า
ประมาณนั้น
ทางบ้านไม่ค่อยสนับสนุนผมแบบ กุมขมับครับตอนนั้น
เหมือนได้มีอาจารย์เลยมาบอกผมมาจับมือผมว่าต้องเล่นได้แล้วตอนนี้ต้องเล่นได้แล้วมสองมสามต้องเล่น
มาที่นี่ปุ๊บอะไรยังไง
ก็เรียนก็รู้สึกแบบเก่งค่ะยากแล้วพอแบบ มีเพื่อนเรียนไปเรื่อยๆแบบค่อยๆแบบว่าปรับตัวค่ะตั้งใจไปอะค่ะมันก็แบบ
พัฒนา
อืม
รู้สึกว่าเรียนได้ค่ะโอเคทั้งๆที่ไม่มีพื้นฐานเลยค่ะ
อืมอ๋ออุ๊ยเออใช่เนอะเพราะตอนนี้เวลามันเวลาผมปวดหัวมันจะปุ๊บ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 นะ
เวลาปวดหัวเราชอบมาจับตรงเนี้ย
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วแล้ว ตรงนี้ หาไม่เจอ
แล้วก็ทำแบบนี้อยู่แบบนี้ ต้องทิ้งน้ำหนักตัวห้ามยกแบบนี้
ห้ามยกขึ้น
ค่ะ
คือคือกดแล้วใช้น้ำหนักตัวกดลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
ข้อแขนก็ต้องตรงด้วยค่ะ
อย่างนี้ก็ไม่ได้ข้อแขนก็
ข้อแขนนี้ต้องตรงตรง
ข้อแขนต้องตรงค่ะ
ต้องตรงแบบนี้
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ